แบบฝึกหัดที่ 4 ข้อ 1 อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง ภูผา ลำธาร อ้อย เล่นน้ำ ลูกช้าง ข้อ 1 ภูผาหา ภาพอ้อยนำคำว่าอ้อยมาเติมนะคะ นำมาเติมค่ะ เสร็จแล้วก็อ่านนะคะ ภูผาหาอ้อยไปให้ลูกช้าง ข้อ 2 ค่ะ ภูผาไปที่นี่ภาพลำธารนะคะนำคำว่าลำธารมาเติมเลยค่ะ แล้วก็อ่านนะคะ ภูผาไปที่ลำธาร ข้อ 3 ลูกช้าง ภาพเล่นน้ำนะคะนำคำว่าเล่นน้ำมาเติมค่ะ ลูกช้างเล่นน้ำ ต่อไปค่ะข้อ 4 ภาพภูผาค่ะนำคำว่าภูผามาเติมนะคะ ภาพลูกช้างค่ะนำคำว่าลูกช้างมาเติมค่ะ ภาพลำธารค่ะนำคำว่าลำธารมาเติมค่ะ เสร็จแล้วอ่านนะคะ ข้อ 4 ภูผาและลูกช้าง อยู่ที่ ลำธาร ข้อ 2 อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง คอ กระดึง ผูก กระพรวน ข้อ 1 ภูผาผูก นี่ก็คือภาพของกระดึงนะคะนำคำว่ากระดึงมาเติมค่ะ ภูผาผูกกระดึง ที่คอนะคะนำคำว่าคอนะคะมาเติมค่ะ ใบโบก เติมเสร็จแล้วอ่านนะคะ ภูผา ผูกกระดึง ที่คอใบโบก ต่อไปค่ะข้อ 2 เติมคำว่ากระดึงนะคะ เติมลงไปเลยค่ะกระดึงดังโป๊กเป๊ก ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ภูผาผูก ภาพนี้นะคะ ภาพกระพรวนนะคะนำคำว่ากระพรวนมาเติมค่ะ ภูผาผูกกระพรวน ที่ คอ นำคำว่าคอมาเติมนะคะ คำว่าคอมาเติมนะคะ ใบบัว เสร็จแล้วก็อ่านค่ะภูผา ผูก กระพรวน ที่คอ ใบบัว ต่อไปค่ะข้อ4เติมคำว่า กระพรวนลงไปเลยนะคะกระพรวนดังกลุ่มกลิ่ง ข้อ3เลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพ แล้วฝึกอ่าน คอ ผูก เดิน ลาน อ้อยลำธาร ภาพที่1ค่ะ คอนะคะ นำคำว่าคอมาเติมค่ะคอคอนะคะ ภาพที่2ค่ะ กำลังผูกนะคะ นำคำว่าผูกค่ะ มาเติมลงไปนะคะ ผูก ต่อไปค่ะ ภาพ เด็กผู้ชายนะคะผู้ชายคนนี้กำลังเดินนะคะเด็กผู้ชายกำลังเดินนะคะ นำคำว่าเดินมาเติมนะคะดอเออนอเดินมาเติมค่ะ เดินนะคะกำลังเดินนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพลานบ้านนะคะตรงนี้นะคะเรียกว่าลาน เรียกว่าลานนะคะ นำคำว่าลานมาเติมค่ะ รออานอลานมาเติมนะคะ ลานนะคะ ต่อไปค่ะนี่คือ อ้อยนะคะต้นอ้อยนะคะนำคำว่าอ้อยมาเติมนะคะ ออยออยไม่โทอ้อยมาเติมนะคะ เป็นอ้อยนะคะ ต่อไปค่ะนี่นะคะ ลำธารภาพลำธารนะคะ นำคำว่าลำธารมาเติมค่ะลำธาร แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ คอ คออคอ ผูกพออูกอผูก เดินดอเออนอเดิน ลานลออานอลาน อ้อยออยออยไม่โทอ้อย ลำธาร รออำลำทออารอทานลำธาร นี่คือภาพอ้อยนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะนี่ภาพอ้อยนะคะเขียนคำว่าอ้อยลงไปนะคะอ้ออยอ้อยไม่โทอ้อยนะคะ ข้อ 4 เขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า อันนี้ตัวอย่างนะคะ สามารถเติมคำอื่นได้ที่ใช้ไม้ม้วนนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ จอไอใจใช้ไม้ม้วนนะคะสระนี้ก็คือสระไอไม้ม้วนนะคะ นอไอในชอไอชัยไม่โทใช้ หอไอไหไม่โทให้นะคะ นอไอในชอไอชัยไม่โทใช้ หอไอไหไม่โทให้นะคะในใช้ให้นะคะ นอกเหนือจากนี้ได้นะคะขอให้เป็นไม้ม้วนนะคะ มีสระไอ ไม้ม้วนนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะปอไอไป สระไอไม้มาลายนะคะ คำไหนก็ได้นะคะขอให้มีสระไอ ไม้มาลายนะคะ มอไอไม้ไม่เอกไม่ วอไอไวไม่โทไว้ดอไอใดไม่โทได้นะคะนี้ตัวอย่างคำนะคะ สามารถใช้คำอื่นได้นะคะนอกเหนือจากนี้ขอให้เป็นสระไอไม้มาลายนะคะ ขอให้เป็นสระไอไม้มาลาย ต่อไปค่ะ ตอโอโตนะคะสระโอนะคะคำไหนก็ได้ที่มีสระโอนะคะ ตัวอย่างนะคะทอโอโถ มอโอโมยอโอโยนะคะ ทบทวนค่ะ ใจนะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะ ในใช้ให้ ต่อไปค่ะ ไปนะคะสระไอไม้มาลายนะคะ ไม่ไว้ ได้ โตสระโอนะคะโถ โม โย ข้อ 5 เติมคำหรือ ตัวเลขไทยนะคะ เติมคำหรือตัวเลขไทยนะคะ ถ้า มีคำก็เป็นเติมตัวเลขไทยถ้ามีตัวเลขไทยก็ เติมคำนะคะ C อันนี้เลขไทยนะคะ นี่เติมคำนะคะสออีสีไม่เอกสี่ 1เติมตัวเลขไทยค่ะ เลข1ลงไปนะคะ5เลขไทยค่ะเติมคำนะคะหออาหา โท5ค่ะ10คำนะคะเติมเลขไทยค่ะ10นะคะเลข10ไทยนะคะ ต่อไปค่ะเลข3ไทยค่ะ เติมคำค่ะสออาม3ต่อไปค่ะ เลขไทยค่ะ9เติมคำค่ะกเอาเกาไม่โท9นะคะ เขาให้เลขไทยมาเลข9ไทยนะคะเราก็มาเขียนเป็นคำกเอาเกาไม่โท9ต่อไปค่ะเลขไทยค่ะ2เติมคำค่ะสอ งอ2ต่อไปค่ะ6เขาให้คำมานะคะ หอโอก6เติมเลขไทยค่ะเลข6ไทยค่ะ ต่อไปค่ะ7ยอเอรอ7ให้คำมานะคะเติมเลขไทยค่ะเลข7ไทยค่ะ ต่อไปค่ะ8ปอเอรอ8ให้คำมาค่ะเติมเลข8ไทยค่ะ เติมเลข8ไทยนะคะ ข้อ6เลือกคำเติมในช่องว่างและฝึกอ่าน ให้ ไป ใส แม่ไก่ โมโห แตงโม ให้ ไป ใส แม่ไก่ โมโห แตงโม ข้อ1ค่ะ ลำธารมีน้ำ ใสค่ะเติมคำว่าใสลงไปนะคะ สอไอใสค่ะ ลำธารมีน้ำใส ต่อไปค่ะข้อ2ภูผา เติมคำว่าให้นะคะ ภูผาให้อ้อยใบบัวใบโบก เติมคำว่าให้ค่ะข้อ2ข้อ3ช้างกินกล้วยอ้อยและ แตงโมค่ะ ข้อ3เติมแตงโมนะคะ ในช่องว่างนะคะแล้วอ่านค่ะช้างกินกล้วยอ้อยและแตงโม ต่อไปข้อ4ค่ะ แม่ ไปค่ะเติมคำว่าไป แล้วอ่านนะคะแม่ไปที่ลำธาร อีกครั้งนะคะแม่ไปที่ลำธาร ข้อ 5 ค่ะ อย่าทำให้ ช้าง เติมคำว่าโมโหค่ะ เติมลงไปเลยนะคะข้อ 5 เติมโมโหค่ะแล้วอ่านนะคะ อย่าทำให้ช้างโมโห ต่อไปค่ะข้อ 6 เติมคำว่าแม่ไก่ค่ะ แม่ไก่ เติมลงไปเลยนะคะข้อ 6 เติมคำว่าแม่ไก่ค่ะ แม่ไก่จ้องเพื่อนช้าง ข้อ 7 เรียงคำให้เป็นประโยค ข้อ 1 อ้อยกิน ช้างลูก เรียงใหม่ค่ะ ลูก ช้างกินอ้อยค่ะ ลูก ช้างกินอ้อยนะคะ ลูกช้างกินอ้อย ต่อไปค่ะข้อ 2 น้ำใบโบกเล่น เรียงใหม่ค่ะใบโบกเล่น น้ำนะคะ ใบโบก เล่น น้ำนะคะ อีกครั้งนะคะใบโบกเล่นน้ำ ต่อไปค่ะข้อ 3 ใบบัวตามภูผา หาใบโบก เรียงใหม่ค่ะภูผา ตามหา ใบโบกใบบัวนะคะ ภูผา ตามหา ใบโบกใบบัวนะคะ อีกครั้งนะคะภูผา ตามหาใบโบกใบบัว ต่อไปค่ะข้อ 4 อยู่ไม่ลานที่แม่ เรียงใหม่ค่ะ แม่ ไม่ อยู่ ที่ ลานนะคะ แม่ไม่ อยู่ที่ลาน อีกครั้งนะคะแม่ไม่อยู่ที่ลาน ข้อ 8 อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 1 เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย แม่ ร้องเพลง เปล นอน ฉัน แม่ ร้องเพลง เปล นอน ฉัน ข้อ 1 ภาพแม่นะคะ ภาพฉันนะคะ เติมคำว่าแม่ลงไปนะคะ เติมคำว่าฉันลงไปค่ะ แม่ รักฉัน ต่อไปค่ะข้อ 2 ฉันนอน เติมคำว่าเปลนะคะ เปลนะคะ นำคำว่าเปลมาเติมลงไปนะคะ เปลนะคะ ปลอเอ เปล ฉันนอนเปล ต่อไปค่ะข้อ 3 แม่ อันนี้กำลังค่ะภาพร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงนำมาเติมนะคะ แล้วก็อ่านนะคะ แม่ ร้องเพลงให้ฉันฟัง ต่อไปค่ะ ก่อนภาพนี้นอนนะคะนำคำว่านอนมาเติมค่ะ ก่อนนอนนะคะ เติมคำว่า ร้องเพลง คำว่านอนนะคะ แล้วมาอ่านนะคะ แม่ร้องเพลงให้ฉันฟัง ก่อนนอน ข้อ 9 ฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพ ร้องไห้ ร้องรำ ร้องเพลง ร้องกล่อม ร้องตะโกน ก่อนนอน ฉันชอบ ภาพร้องเพลงนะคะ เติมคำว่า ร้องเพลงลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ แต่ ไม่ชอบภาพ ร้องไห้นะคะเติมคำว่า ร้องไห้ลงไปนะคะ ร้องไห้ ก่อนนอนฉันชอบ อันนี้ภาพกำลัง ร้องรำนะคะเติมคำว่า ร้องรำลงไปนะคะ ร้องรำค่ะ แต่ไม่ชอบ อันนี้กำลัง เป็นภาพร้องตะโกนนะคะ นำคำว่า ร้องตะโกนมาเติมค่ะ ร้องตะโกน ไปค่ะ ก่อนนอนฉัน ร้องกล่อม นำคำว่าร้องกล่อม มาเติมนะคะ น้องนอนเปล นี้มาอ่านนะคะ ก่อนนอนฉันชอบร้องเพลง แต่ไม่ชอบร้องไห้ ก่อนนอนฉันชอบร้องรำ แต่ไม่ชอบร้องตะโกน ก่อนนอนฉันร้องกล่อม น้องนอนเปล ข้อ10เขียนชื่อคนที่หนูรักนะคะหนูรักใครบ้างเอ่ย ทีนี้ภาพอันนี้ในข้อนี้นะคะสามารถเติมได้นะคะ หนูรักใครบ้างสามารถเติมได้อันนี้ตัวอย่างนะคะ หนูรักใครบ้างเอ่ย รักแม่นะคะเติมคำว่าแม่ลงไปนะคะแม่ พ่อ พี่ ปู่ ย่า ยายนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเติมได้นะคะหลากหลายนะคะ ไม่อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้กำหนดว่าต้องเติมแบบนี้นะคะ สามารถเติมพี่ น้อง ลุงป้าได้หมดเลยนะคะ หนูรักใครบ้างเอ่ย แม่ รักแม่ พ่อพี่ ปู่ย่ายายนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ไม่ได้กำหนดเติมแค่นี้นะคะ ไม่ได้กำหนดว่ารักเท่านี้นักเรียนอาจจะ รักคุณปู่ รักคุณลุงคุณป้า คุณอาคุณน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ในภาพนี้กำหนดมาให้1 2 3 4 5 6มี6เติม6นะคะ เติม6ข้อนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้กำหนดว่าให้เติม เหมือนตัวอย่างนะคะ แต่เติมได้6ข้อ นะคะ เราจะรักได้มากกว่านี้แต่เราสามารถเติมได้6ข้อนะคะ เรารักเพื่อนบ้านอย่างนี้ เรารักเพื่อนบ้านอย่างนี้ก็ได้เช่น คุณยายที่ข้างบ้าน เป็นคนใจดี หรือคุณยายข้างบ้าน คอยช่วยเหลือ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ในที่นี้มีทั้งหมด6ข้อนะคะ เติม6ข้อเป็น6คำนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะเติมเลยค่ะอันนี้ตัวอย่างนะคะอาจจะเหมือนกันก็ได้หรือไม่เหมือนไม่เป็นไรนะคะนี้แล้วแต่นักเรียนนะคะ เขียนชื่อ คนที่หนูรักที่นักเรียนนะคะ รักนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ11วาดภาพคน สัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรักมากที่สุด และระบายสีให้สวยงามนะคะ วาดภาพคนสัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรัก มากที่สุดและระบายสีให้สวยงามอันนี้ตัวอย่างนะคะเป็นสิ่งของนะคะเป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี้อาจจะ เป็นคุณแม่ให้นะคะ เลยว่าเป็นภาพตัวอย่างนักเรียนอาจจะวาดภาพครอบครัว ภาพสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ก็แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะอันนี้แล้วแต่นะคะนักเรียนจะวาดคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้นะคะที่ชอบที่นักเรียนรักมากที่สุดนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ข้อ 12 คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด 1 2 3 4 5 นักเรียนก็คัดลงไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 มาสิมาเรียงเลขตาม คัดลงไปเลยค่ะมาสิ มาเรียงเลขตาม คัดลงไปเลยค่ะ ถอยหลังอย่านับข้าม ถอยหลังอย่านับข้าม 5 4 3 2 และ 1 5 4 3 2 และ 1ขอเพิ่มเติมข้อ 10 อีกครั้งนะคะ เขียนชื่อคนที่หนูรักนะคะ หนูรักใครบ้างเอ่ยนะคะ อันนี้ตัวอย่างมี 6 ข้อนะคะ นักเรียนก็เขียน 6 ข้อ 6 คำลงไปนะคะ แม่ พ่อ พี่ ย่า ปู่ ยาย นะคะนักเรียนอาจจะแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีรักน้อง รักคุณครูอย่างนี้ก็ได้นะคะ รักเพื่อนนะคะ ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วขอเพิ่มเติมนะคะ แบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ ไก่นะคะ ชี้ไปที่ไก่นะคะ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ไก่ชี้ไปที่ไก่ นะคะ อีกครั้งค่ะ ไก่ชี้ไปที่ไก่นะคะ ไก่นะคะ ลากเส้นไปที่ไก่นะคะ ไก่ลากไปที่ไก่ค่ะ